สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกคู่ทุกคนเช่นเก่าเช่นเคยค่ะแม่ปางและน้องณลินนะคะ
How do I open? How do I activate this?
ณลินตามณลินไปค่ะณลินพาช้อปปิ้งอีกแล้วค่ะวันนี้ณลินพาช้อปปิ้งอีกแล้วค่ะวันนี้ หลังเลิกเรียน โอ้ร้อน
Where are we going first? Oh.
ถึงที่ช็อปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะแหล่งที่แม่บ้านช็อปก็นี่เลยค่ะ Costco ค่ะ number one ก็คือ Costco นี่เลยค่ะ
Daddy, we ate the
วีดให้ณลินค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ก่อนใน5 เหรียญตอนนี้ดูค่ะ ราคาขึ้น ราคาขึ้น แผนก มาม่า มาม่านะคะเพื่อนๆค่ะ คล้ายๆโลตัสคาสโกบ้านเราล่ะค่ะ แหล่งที่แม่บ้านชอบก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ จะมายกโหลยกแพ็คประมาณนี้ค่ะ ช็อปนี่ก็เหมือนช็อปแมคโครโลตัสบ้านเราเลย ทีเดียวทูน่าค่ะ แม็ก หมูหวานค่ะหมูหวาน ได้ของแล้วก็กลับบ้านกันค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย
All of New York?
The only one for quite a ways. We're lucky it's close to our house. Pretty close to our house.
แอปเปิล เอาของเข้ารถแล้วก็ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ ตอนแรกว่าจะกลับบ้านแม่บ้านก็เลยว่าบอกกุ๊กให้พ่อบ้านพาแวะกินอาหารเย็นไปกันเลยค่ะ
แล้วเราก็มาแวะ กินอาหารเย็นที่แอปเปิลปีดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก่อนกลับบ้านค่ะ ไปเข้าไปใน กันเลยค่ะ อันนี้แอปเปิลบีชค่ะ
พอเขามาในร้านเขาก็เอาเมนูมาให้เราเลือกว่าเราจะกินอะไร เขาก็มาถามว่าจะเอาน้ำอะไรประมาณนี้นะคะแม่บ้านก็ดูเมนูว่าจะกินอะไร เมนูที่แม่บ้านมาแอปเปิลปีช ที่แม่บ้านสั่งประจำ ก็สลัด bowl นะคะ taco salad bowl ค่ะ งวดนี้แม่บ้านเอากุ้งค่ะ taco salad ส่วนพ่อบ้านเอาไก่ค่ะ เพราะว่าแคลอรี่บ่ค่อยสูงค่ะ ส่วนณลินเอา นี่ค่ะ สลัด bowl ที่แม่บ้านชอบสั่งมากค่ะ มาทีไรขาดไม่ได้แอปเปิลปีชต้องจัดทุกครั้งเลยค่ะ สองพ่อลูก ระบายสีเล่นเกมกัน ก็มีอันนี้ให้เด็กน้อยเล่นเนาะค่ะนะ ประมาณเนี้ย และแล้วอาหารก็มานะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ กุ้ง สลัด bowl สลัดถ้วยของแม่ปางก็มีข้าวมี อะโวคาโดบดแล้วก็มีกุ้ง มีซอสซ่าประมาณนี้เลยเนี่ยค่ะ มีถั่ว มีหยังข้าวโพด โอ้ย อธิบายบ่ถูกแซ่บมากค่ะ ส่วนของณลินนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยค่ะณลิน โอ้ย ของแม่บ้าน แซ่บ แซ่บอีหลี ขาดไม่ได้มาแอปเปิลปีชเป็นต้องสั่ง แซ่บอีหลี ถ้าให้พ่อบ้านกุ๊กก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ มา เดี๋ยวให้ดูอาหารของณลิน chicken pasta แล้วก็sizzling พอกลับมาบ้านถึงบ้านเรียบร้อยเอาของเข้าตู้เย็นแม่บ้านพาเดินดูสวน เนี่ยค่ะแม่บ้านนานำเสนออีกรอบเนาะค่ะเนาะเนี่ย ต้นนี้เนี่ยนะคะแม่บ้านเพาะจากเมล็ดพันธุ์นะคะ เชอร์รี่ค่ะ แม่บ้านซื้อมากินแล้วแม่บ้านเอาเมล็ดเพิ่น มาโยนลงเนี่ยค่ะเพิ่นก็ขึ้นมาให้สามต้นนะคะ ขึ้นมาสามต้นแม่บ้านเลือกเอาไว้สามต้นนะคะ เนี่ย เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาลงดินแล้วต้นเริ่มโตแล้วบ่กี่เดือนเองนะคะ ฮะ3-4 เดือน ช่วงสปริงนะคะก็3-4 เดือนแล้วเนาะ เนี่ยแต่ว่าต้นนี้บ่ค่อยโต เพราะว่าโดนแมลงกัดยอดไปเลยต้นแค่นี้แต่พริกกำลังงามค่ะหน้าหนาวกำลังจะมากำลังออกดอกค่ะพริกในกระถางของแม่ปางเนาะค่ะเนาะ พริกในกระถางเนี่ยกำลังออกดอกเลย ส่วนสองพ่อลูกอยู่ในบ้านโน้นค่ะ พาดูพื้นที่ว่าจะเอาลงตรงไหนแม่บ้าน คิดว่าจะเอาลงตรงนั้นค่ะ เวลาเพิ่นต้นใหญ่มาถ้ามีลูกนะคะ ถ้ามีลูกจะได้ยืนตรงโขดหินนะเนาะเด็ดกินเนาะค่ะนะบ่กี่ปี ประมาณ4 5 6 7 ปีมั้งจึงจะได้กิน เพราะว่าเราเพาะจากเมล็ด เนาะค่ะเนาะต้นเชอร์รี่ค่ะ เนี่ยสวนของแม่ปาง ดอกไม้ก็เริ่มโรยหมดแล้วนะคะ เพราะว่า ยังว่าเนาะหน้าหนาวเดี๋ยวแม่บ้านจะไปหาซื้อ ต้นไม้ หมากไม้มาลงอีกอยู่ค่ะ ช่วงนี้เพิ่นก็จะลด50%ค่ะ แม่บ้านจะรอทุกๆปีแม่บ้านจะรอให้เพิ่นลดนะคะ ถ้าไม่ลดแม่บ้านจะบ่ซื้อราคาเต็ม นอกจากที่ อยากได้จริงๆแม่บ้านถึงจะซื้อราคาเต็มค่ะต้นไม้ดอกไม้ของแม่ปางเนี่ย ประมาณนี้เลยสวนหลังบ้าน สวนหลังบ้าน ส่วนสวนหน้าบ้านดอกไม้กำลังเปลี่ยนสีสีพีชน่ะโอ้ยงาม เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูทุกๆวันเลยดีไหม <laughs> เพราะว่าเพิ่นจะโรยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ใบไม้ก็เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้ว บางต้นเพิ่นก็เปลี่ยนสีไปแล้ว มะเขือเทศก็เริ่มลูกใหญ่แต่กลัวบ่ได้เก็บอยู่ค่ะ เพราะว่าหนาวเช้าหนาวเย็นหนาวค่ะ ประมาณ วันก่อนน่ะแม่บ้านแต่งกิ่งต้นไม้บนเขาน่ะเนาะ แต่งกิ่งใบไม้ต้นไม้ตรงเขานะ ประมาณนี้เลยค่ะ บรรยากาศ ยามเย็นๆ ช่วงนี้ตะวันก็จะตกดิน ช้าหน่อยนะคะ 2-3 ทุ่มนั่นตะวันตกดินค่ะ 5-6 โมงนี่ ตะวันยังจ้าอยู่ค่ะ แต่ว่าจะเริ่มเย็นค่ะ อากาศจะเริ่มเย็น ต้นนี้ก็เริ่มแห้งเหี่ยวแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย ตรงใบเพิ่นจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลไปหมดแต่ว่าดอกยังมีเหลือ ดาวเรืองของแม่ปางจุดนี้สวยมากแต่ว่าข้างหน้าบ้านบ่เหลือจักต้นค่ะ ไปหมด ตัวที่เป็น อยู่ใต้ดินทางอเมริกาเพิ่นจะเรียกว่าตัวโมกับตัวโบค่ะ จะมีสองตัวเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นชอบวิ่ง ใต้ดินเดี๋ยวจะให้ดูคลองที่มันวิ่งเนาะค่ะเนี่ยค่ะเพิ่นจะวิ่ง วิ่งไปใต้ดินประมาณนี้วิ่งตามใต้ดินนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะจะเป็นคลองเป็นคลองไปประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ไปกินรากต้นไม้ดอกไม้ประมาณเนี้ยค่ะ เป็นตาหน่ายเป็นตาหน่ายค่ะแม่ ปางบ่ค่อยชอบค่ะ เนี่ย มะเขือเทศก็เริ่มลูกสวยมากค่ะ เหลือจากกวางกินเนาะค่ะนะโอ้ย แม่บ้านฉีดสเปรย์ก็เลยเหลือ ถ้าแม่บ้านฉีดบ่ทันนี่เนี่ยค่ะ สวยมาก มีลูกน้อย แล้วก็ลูกใหญ่สองต้นแม่บ้านเพาะจากเมล็ด แม่บ้านกินแต่เพิ่นกินบ่ทันแม่บ้านก็เอาเมล็ดมาโยนเพิ่นก็ขึ้นประมาณเนี้ยค่ะ แม่บ้านจะเอาต้นเชอร์รี่ลงตรงนี้ค่ะ ลงจุดนี้แม่บ้านจะย้ายต้นนี้นะคะรอให้วันไหนฝนตกดีแม่บ้านจะย้ายลงมาไว้ตรงนี้ ตรงเนี้ยค่ะต้นเนี้ยแม่บ้านก็จะเอาไปไว้ตรงนู้น นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ความสุขแม่บ้านชอบย้ายต้นนู่นต้นนี้ไปจุดนี้จุดนู่นประมาณเนี้ย เนี่ยเวลาเพิ่น เริ่ม แห้งเหี่ยวสีก็สวยเนาะค่ะเนาะเป็นสีม่วงๆประมาณเนี้ยสีม่วงๆประมาณนี้ สวยดีสี สวยมาก โอ้ยเนาะนี่แหละค่ะภาพบรรยากาศริมรั้วของแม่ปาง ชีวิตริมรั้วก็เริ่มกลับมาเรื่อยๆแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะแม่บ้านก็จะมาเก็บกวาดก่อน ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีฤดูใบไม้ร่วงเนาะค่ะเนาะเป็นช่วงที่ตัดแต่งกิ่งพร้อม สำหรับปีหน้าแล้วก็พร้อมที่หาซื้อต้นไม้ พวกหัวต้นไม้ดอกไม้ประมาณนี้มาลงไว้สปริงปีหน้าเพิ่นก็จะได้บานให้เราเห็นสวยงามสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เขามา support และให้กำลังใจแม่ปาง and น้องณลินตลอดมาเนาะค่ะไม่ว่าจะเป็นคลิป สั้นหรือคลิปยาวเนาะค่ะถึงจะมีคนดูไม่กี่คนแม่ปางโอ้ยแม่ปาง ก็ภูมิใจละค่ะดีใจละค่ะมีคนดูแค่คนเดียวก็เอาค่ะ โอ้ยเนาะ ร่อยหรอลงเรื่อยๆแล้วค่ะ ร่อยหรอลงเรื่อยๆแล้วค่ะ FC ที่รักค่ะ ว่าใครมีกำลังใจจะทำต่อแล้ว ถ้า มีคนดูเหลืออยู่บ่กี่คนแม่บ้านก็จะปล่อยว่างเปล่าแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ